อาหมวยคะ
คะ
วันนี้มากินบาร์บีคอนสาขาต่างจังหวัดรู้สึกไงบ้าง
ไม่มีคนเลยค่ะ แอป QQ เป็นอะไรที่ไม่จำเป็น
เพราะว่าเดินเข้ามาก็มีโต๊ะนั่งเลย
เขาแทบจะปูพรมแดงให้กูแล้วอะคือถ้ากูไม่เดินเข้ามาก็คงแบบเหมือนแบบไม่มีใครกิน
แล้วก็ ให้หมวยนั่งตรงนี้เราก็ไปนั่งโต๊ะนู้นก็ได้
แล้วจะกินกันยังไง กูบอกว่าเดินมาตักแล้วก็ไปนั่งกินตรงนู้นเพื่อ
ปิ้งไปนะคะปิ้งไปค่ะ
ว้าวว้าวว้า นี่กูไม่ได้อยู่สวนสัตว์ใช่ไหม
หมูป่าด้วย ไม่ใช่นี่ไม่ใช่หมูธรรมดานะ
นี่หมูราชบุรีนี่ไม่ใช่วัวธรรมดานะ
วัวราชบุรี
นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
คนราชบุรี
นี่ไม่ใช่ไก่ธรรมดานะ นี่ไก่ราชบุรี
ไม่จับนะไม่จับ no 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 ไม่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  ขนมปัง วัวเขาไล่ที่นะคะที่ของเขา
มาเอาเงิน มาเอาเงิน
เยอะโอเคค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ยังว่างคุณไปค่ะไปเลี้ยงปลากัน ไปให้ตรงนู้นไปตรงนู้น หมามีหมาด้วยหมารอกินอยู่ หมา
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ไม่พอไปซื้ออีกเร็วมา
หลบหน่อยสิ
โอ้ยยืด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  ยืด ยาว ติ๋ง ติ๋ง
คนก่อนเขาให้อาหารปลาไม่หมด
<laughs> อุ้ยหอยขม
เธอเนี่ยคนก่อนเขาให้อาหารปลาไม่หมดใช่
โอ้โหนิดนึงก็ยังเอาเนาะ
เทรวมกันเอาไปให้ปลา
ให้น้องหมากิน
ปลาเยอะแยะเลยดูสิ โอ้โหตัวเบลอเลยอะ
ไหน
เมื่อกี้ตัวเท่าข้อศอกอะ
จริงเหรอ ไหนไหน
ตัวเบลอเลยอยู่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้ดีกว่าปะ
มันมีปลากินไหม
โอ้โหตัวเบลอเลย
ขนมปังมันลอยเข้าฝั่ง
โอ้มันลอยเข้าฝั่งหมดเลยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ เคยได้ยินเปล่า
ร้องบ่อยมาก
ไปเลย
อุ้ย
สู่ความเวิ้งว้าง หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
เอาอีก
ไหนจะไปล้างมือ <laughs> คนกลัวหมูป่า ไม่ทำอะไรหรอกดูดิ
มันสะบัดเธอหางมันสะบัดแล้วมันร้อนนะ
เนี่ยหมาอ้วนหมูก็ หมู หมูไม่เอา ไม่เอาหมู เร็ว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 นาทีทองแล้วเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวหมูมันตามมันนี่เร็วมัน
ที่นี่เขาไม่มีไฟแช็กให้ทำไงอะ
อุ้ย
ปักไงอะ
เทียนหัก
แต่ละคนปักธูปกันแบบ ไม่ได้จุด ยังไงคือ
เทียนหัก ก็ปักกัน
ปักไปเลยไม่ต้องจุดใดๆทั้งสิ้นแล้วเทียนปักยังไงเนี่ยไม่มีไฟ
ฮะ
เทียนปักยังไง
เทียนเหรอ
วางไว้เฉยๆนะคะ
นะคะ ค่ะหลังจากเมื่อกี้เราไปทำอะไรมาบ้างไปเลี้ยงปลาแล้วก็ไปไหว้พระใช่ไหมเราจะมาทำบุญบริจาคโลงศพ มี Terminator ด้วยอ่ะ
หน้าเขาดูแบบ
น่ากลัว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเลยเอาเลยไป ทำบุญ <laughs>
อุ๊ยมันมีไฟด้วยอ่ะ
ขอความรู้สึกของมากกี้หน่อย
โอ้ยน่ากลัว
นี่ถ้ากลางคืนมาหยอดนี่ ทำไงเนี่ยถ้า
แล้วมันมี Terminator ข้างล่างด้วยนะมันกระดูกกระโหลกข้างล่างเนี่ย มัน
ไปดีกว่า คิดไม่ออกพูดว่าอะไร มาเร็ว ทิ้งแล้วนะไม่กลับทิ้งแล้วนะ ทิ้งแล้ว บ๊ายบาย